สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า อี พี เจ็ดสิบ ครับผม วันนี้พี่สอชอมีเรื่องเล่า ขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่อง พระมาลัยท่องนรกสอง เรื่องเล่าโดยคุณสนธิชัยทวีโชคทรัพย์สินครับผม ความเดิมจากตอนที่แล้วใน อี พี ที่ หกสิบเก้า เมื่อสัตว์นรกที่ทำกรรมดีก็มีทำกรรมชั่วก็มีปะปนกัน กรรมดีมีส่วนน้อยไม่อาจส่งผลให้เหล่าสัตว์นรกไปเกิดบนสวรรค์ได้ กรรมชั่วมีส่วนน้อยไม่อาจส่งผลให้สัตว์นรกไปเกิดในนรกภูมิได้ ก็เป็นหน้าที่ของท่านพญามัจจุราชที่ต้องตัดสินว่าจะให้สัตว์นรกเหล่านั้นไปเกิดในที่แห่งใด โดยถามสัตว์นรกเกี่ยวกับเทวทูตทั้งห้า การที่สัตว์เหล่านี้มิอาจระลึกถึงบุญกุศลหรือคุณงามความดีได้เลยนั้น ก็เพราะว่าตัวเองได้กระทำบาปกรรมชั่วต่างๆไว้มากมาย จนไม่สามารถจะระลึกถึงคุณงามความดีของตนที่เคยกระทำมาก่อนได้ ในเมื่อได้กระทำชั่วไว้มาก ทำดีไว้น้อย ก็ระลึกได้แต่กรรมชั่วที่ทำเท่านั้น ไม่ว่าข้าพเจ้าจะกล่าวเตือนสติอย่างไร เขาเหล่านั้นก็มิอาจรู้สติได้เลย นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสงสารโดยแท้ ข้าพเจ้าก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าอาตมาก็ยังเห็นว่าท่านนั้นยังไม่มีความเมตตาจิตอย่างถึงที่สุดอยู่ดี เพราะว่าการที่ท่านนั้นยังไม่ได้ให้ความช่วยเหลือแก่เหล่าสัตว์นรกนั้นเลย แล้วจะถือว่าท่านมีความเมตตาได้อย่างไร อีกทั้งเหล่านิรบาลที่ลงโทษเหล่านั้น ก็ลงโทษสัตว์นรกอย่างโหดเหี้ยมทารุณ ท่านก็ปล่อยให้เขาเหล่านั้นกระทำโดยไม่มีการห้ามปรามอย่างไรเลย ท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญ แสดงว่าท่านนั้นยังไม่เข้าใจเรื่องอย่างเต็มที่ เอาละข้าพเจ้าจะกล่าวต่อว่า ผู้ที่เป็นบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ย่อมมีความรักในบุตรธิดาและศิษย์อยู่แล้วใช่หรือไม่ ถูกต้องครับ ใช่แล้วท่าน เมื่อเป็นเช่นนี้ หากบุตรธิดาลูกศิษย์ลูกหาของตนกระทำบาปกรรมหรือไม่เชื่อฟัง การที่บิดามารดาครูบาอาจารย์จะลงโทษบุตรธิดาหรือศิษย์ของตนจะเป็นความผิดของบิดามารดา ครูอาจารย์ได้หรือไม่เล่า เออ ก็ไม่ได้ครับ ไม่เป็นเช่นนั้นเลย ใช่แล้วพระคุณเจ้า การที่บิดามารดาครูบาอาจารย์ต้องลงโทษเฆี่ยนตีบุตรธิดา และศิษย์เหล่านั้นก็เพราะมีความปรารถนาดีที่จะให้เขาเหล่านั้นเป็นคนดี ข้าพเจ้าเช่นเดียวกันก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงโทษเหล่าสัตว์นรกเหล่านั้นให้เกิดความหลาบจำ โดยบทลงโทษนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เขากระทำมา ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้กำหนด เออ เอา เอาละครับ อาตมาก็มีความเข้าใจแล้ว ต่อจากนี้อาตมามีความต้องการจะดูขุมนรกของท่านว่าเป็นอย่างไร ขอให้โยมยมบาลช่วยพาอาตมาไปเที่ยวดูได้หรือไม่ ได้สิพระคุณเจ้า ขอเชิญตามข้าพเจ้ามาได้เลย แดนนรกขุมแรกที่องค์พระมาลัยได้ไปพบนั้นก็คือแดนนรกที่เป็นภูเขายนต์สองลูกเคลื่อนที่กระทบกันอยู่ตลอดเวลา ตรงกลางของภูเขายนต์นั้นเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์นรกที่วิ่งวิ่งหนีตายนับแสนนับล้านตน เหล่าสัตว์นรกนั้นถูกบดขยี้โดยภูเขายนต์ทั้งสองลูก จนกลายเป็นเศษเนื้อซากกระดูก มองดูเหมือนหีบอ้อยที่คั้นน้ำอ้อยโดยใช้ตัวคนแทนอ้อย ถูกบีบอัดจนแหลกเหลวไหลออกมาเป็นเศษเนื้อปะปนกับเลือดนองแดงฉานอย่างไม่ขาดสาย สัตว์นรก ตัวแล้วตัวเล่า ตนแล้วตนเล่าที่อยู่นอกภูเขา ถูกนายนิรบาลจับโยนเข้าภูเขายนต์อย่างน่าสยดสยองยิ่งนัก ที่นี่เรียกว่ายันตระประสานนรก นี่แค่นรกขุมเล็กๆเท่านั้นนะพระคุณเจ้า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เคยจับสัตว์ทั้งเป็นใส่เครื่องบด คนบางคนเห็นสัตว์อื่นเป็นของเล่นทำการซ้อมทรมานต่างๆ หรือแม้แต่คนด้วยกันเองที่ชอบซ้อมทรมานคนจนตาย ก็ต้องมาตกนรกขุมนี้เช่นกัน โอ้โอ้โห นี่แค่นรกขุมเล็กๆเองหรือ ทำไมน่ากลัวโหดร้ายมาก แล้วสัตว์นรกที่ต้องมาตกนรกขุมนี้มีระยะเวลายาวนานเท่าไหร่กันล่ะครับ ท่านยมบาล จะนานมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาอีกนั่นแหละ ข้าพเจ้ามิอาจจะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้ ข้าพเจ้าคิดว่าเราไปดูนรกขุมต่อไปจะดีกว่านะพระคุณเจ้า เมื่อเดินทางมาได้อีกสักพักหนึ่งก็มาพบกับประตูเหล็กบานใหญ่ปิดสนิทอยู่ ท้าวพญายมราชก็ได้ยกกำปั้นอันใหญ่มือมาของท่านเคาะไปที่ประตูเหล็กบานใหญ่บานนั้น และแล้วประตูเหล็กก็เปิดออก ท่านพญายมราชก้าวเท้าเข้าไปพร้อมกับพระมาลัย เดินไปสักครู่หนึ่งก็พบสระน้ำกว้างใหญ่ น้ำในนั้นใสเย็น ขณะนั้นเห็นนายนิรบาลกำลังจับสัตว์นรกตัวแล้วตัวเล่า โยนลงไปในสระน้ำสัตว์นรกร้องครวญครางดิ้นรนสักพักหนึ่งก็จมหายลงไปในสระแล้วก็ลอยอืดตัวขาวซีดในเวลาต่อมา ที่นี่เรียกว่าสีตะ สีตละนรกหมายถึงนรกที่มีน้ำเย็นเยือกเย็นสุดขั้วหาที่ใดเปรียบได้สัตว์นรกที่ถูกจับโยนไปในสระนี้ก็จะหนาวเย็นจนตายลอยอืดอย่างที่เห็นเสร็จแล้วก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งตะเกียกตะกาย ขึ้นจากสระแล้วก็ถูกนายนิรบาลจับโยนเข้าไปอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนเวียนไปไม่รู้จักจบสิ้นจนกว่าจะสิ้นกรรม เออพวกเขาพวกเขาเหล่านั้นทำกรรมอะไรมาถึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้ทำกรรมชั่วโดยการผลักคนหรือสัตว์ให้ตกน้ำตายหรือบางคนก็ชอบทรมานคนหรือสัตว์ด้วยการถ่วงน้ำนี่แหละเวรกรรมที่ทำจึงต้องมาชดใช้กรรมที่นี่ ท้าวพญายมราชก็พาองค์พระมาลัยมายังขุมนรกอีกขุมหนึ่งเป็นประตูเหล็กใหญ่มหึมาเช่นเดียวกับนรกขุมแรก เจ้าแห่งนรกก็พาองค์พระมาลัยเดินผ่านประตูเหล็กเข้ามาได้สักพักหนึ่งก็มาถึงสนามหญ้าใหญ่กว้างใหญ่ มีสระบัวอยู่ตรงกลางสนามมีฝูงปลาแหวกว่ายอยู่ในสระมองดูแล้วน่าลื่นลม คู่ต่อมาก็พบสัตว์นรกฝูงใหญ่นับพันรูปร่างผอมโซ เหมือนกระดูกเดินได้ต่างวิ่งกรูลงมายังสระบัว ต่างแย่งกันดื่มน้ำกินในสระเหมือนกับอดอยากน้ำมาแรมปี เมื่อเหล่าสัตว์นรกกินน้ำกันจนอิ่มแปร่แล้วก็พากันคลานขึ้นมาจากสระมานอนแผ่หลาอย่างสบายใจ คู่ต่อมา เหล่าสัตว์นรกนั้นก็พากันร้องโอดโอยครวญครางเอามือกุมท้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสแล้วต่อมา ทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตับไตไส้พุงต่างๆก็พลั่งพลูออกมาจากทวารเบื้องล่างของเหล่าสัตว์นรกนั้น พร้อมทั้งเมล็ดแกลบติดไฟเผาไหม้เครื่องในของสัตว์นรกอย่างน่าเวทนาใช่แล้วน้ำที่ดื่มเข้าไปนั้นกลับกลายเป็นแกลบเพลิง ทำลายอวัยวะภายในอย่างไม่มีชิ้นดีเหล่าสัตว์นรกต่าง ต้องวนเวียนดื่มน้ำแกลบนรกนี้ จนตายแล้วฟื้นขึ้นมาดื่มอีกเวียนไปมาไม่รู้จัก จบสิ้น อ้อพระคุณเจ้า นรกที่ท่านเห็นอยู่นี้เรียกว่าตุสานรกแดนนรกแห่งนี้เป็นที่ที่สัตว์นรกที่ชอบวางยา วางยาพิษฆ่าบุคคลหรือวางยาฆ่าสัตว์ เมื่อตายแล้วก็ต้องมาใช้กรรมดังที่เห็นนี่แหละครับ น่าเวทนาจริงๆ อาตมาเห็นแล้วเศร้าใจอยากจะช่วยเขาเหล่านี้เสียจริงๆ แต่ก็ต้องจนใจเพราะสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเอง ถูกต้องแล้วพระคุณเจ้า กรรมกรรมของใครก็กรรมของมัน เราได้แต่เวทนาสงสารเท่านั้น ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปชมนรกขุมอื่นต่อไปเถอะครับ แล้วต่อมาพญายมราชก็พาองค์พระมาลัยมายังสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นลานกว้างราบเรียบ พื้นปูกระเบื้องเงาวับ เหมือนกับฟลอร์เต้นรำจริงๆ แต่เมื่อมองไปที่มุมของลานกว้างใหญ่โตมโหฬารนั้น ก็พบกับ หินก้อนใหญ่ เป็นหินเพลิง สูงราวตึกสามชั้น หินนั้นมีไฟลุกท่วมอยู่ตลอดเวลา พระคุณเจ้าที่เห็นอยู่นี้เป็นแดนนรกขุมหนึ่ง ท่านเห็นลูกไฟทั้งสี่ขุม ทั้งสี่มุมของ ท่านเห็นลูกไฟทั้งสี่มุมนั้นไหม ลูกไฟนี้ใช้กลิ้งมาทับบดขยี้เหล่าสัตว์นรกที่ทำกรรมทำบาป ยังไม่ทันที่ท่านยมบาลจะพูดจบ พลันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนมากมายกำลังกรูเข้ามายังลานกว้างแห่งนี้ พร้อมทั้งเสียงแซ่ของเหล่านิรบาลหวดใส่เหล่าสัตว์นรกให้ไปสู่ลานกว้างแห่งนี้ แล้วสิ่งที่ท่านยมบาลพูดก็เป็นจริง เหล่าหินเพลิงนรกทั้งสี่ทิศก็กลิ้งมาทับบดขยี้เหล่าสัตว์นรกอย่างพร้อมเพรียง เสียงร้องคร่ำครวญขอความเมตตาดังระงมไปทั่ว ซากเศษเนื้อ ปะปนกับกองเลือดส่งกลิ่นคาวคะคลุ้งไปทั่วน่าสยดสยองยิ่งนัก เหล่าสัตว์นรกเมื่อตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ วิ่งวนอยู่ในลานกว้างให้หินยักษ์ทับเป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาไม่จบสิ้น ที่นี่เรียกว่า ปิสกะปะพตะนรก เป็นนรกที่ใช้ทรมานสัตว์ต่างๆ ที่เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ชอบทรมานสัตว์น้อยใหญ่ บางพวกเป็นข้าราชการใช้อำนาจกดขี่ข่มเหง ฉ้อราษฎร์บังหลวง นำทรัพย์แผ่นดินไปใช้ โดยส่วนตัว แล้วเจ้านรกก็พาพระมาลัยมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีศาลาสวยงามกว้างใหญ่อยู่หลังหนึ่ง บนศาลานั้นเต็มไปด้วยสำรับอาหารจัดวางเรียงอย่างสวยงาม มีทั้งอาหารคาวหวาน ส่งกลิ่นหอม คละคลุ้งไปทั่ว พระมาลัยและท่าน เจ้านรกก็ได้ก้าวขึ้นไปบนศาลานั้น สักพักก็ปรากฏเหล่า สัตว์นรกที่ต่างกรูเข้ามายังศาลาแก่งแย่งกันกินอาหารอย่างหิวโหย เมื่อเราเมื่อเหล่านิรบาลเห็นดังนั้นก็พากันห้ามปรามเฆี่ยนตี หยุด หยุด พอได้แล้ว ให้พวกมันกินอาหารกันเถอะ ไม่ต้องลงทัณฑ์แล้ว โอ้โอ้โห ท่านพญามัจจุราช อาตมารู้สึกซาบซึ้งใจในความกรุณาของท่านมาก ใช่แล้วนี่แหละจึงที่เรียกว่ามีเมตตาจิตจริงๆ ต่อมาเมื่อเหล่าสัตว์นรกเอาอาหารใส่ปาก อาหารเหล่านั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นลูกไฟเหล็ก เผาไหม้ปากคอท้องไส้ของเหล่าสัตว์นรก จนท้องไส้แตกกระจายตายอย่างน่าอเนจอนาถ อะไรกันนี่ ท่านยมบาล ท่านหลอกให้เหล่าสัตว์นรกกินอาหารที่เป็นลูกไฟนี้หรือ บาปกรรม บาปกรรม เปล่าเลยพระคุณเจ้า กรรมของเขาเองต่างหาก ที่ทำให้มองเห็นลูกไฟเป็นอาหารอันโอชะ ที่นี่คือ อโยคุณนรก นรกที่ใช้ลงทันแก่พวกที่ชอบหลอกเอาเงินชาวบ้าน ว่าจะไปใช้สาธารณประโยชน์สร้างวัดสร้างโรงเรียน เบียดเบียนเงินวัดนำทรัพย์สินที่ได้ไปใช้เป็นส่วนตัวของตนเอง โอเคนะครับสำหรับพระมาลัยสองก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สอชอนะครับ เมื่อชมคลิปแล้วก็ขอความกรุณาช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับ เพราะว่าพี่สอชอยังมีคนติดตามน้อยอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ